สวัสดีค่ะ พี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีสวยๆนะคะ ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะ พี่ๆเจ็ดสิบบาททุกกระถางนะคะ เจ็ดสิบบาทมีค่าส่ง ทั้งโอนและปลายทางนะคะ มีค่าส่งห้าสิบบาทจ้ะโอนก็ห้าสิบบาท ปลายทางก็ห้าสิบบาทนะคะ ค่าส่งค่ะ ซื้อกี่กระถางก็ได้นะคะ กระถางเดียวก็ได้นะ แต่มีค่าส่งห้าสิบบาทจ้ะกระถางเดียวก็จัดส่งนะคะ เดี๋ยวป้าแมวพาไปชมบอนสีนะคะ ว่ามีบอนสีอะไรบ้างนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ช่วยประเกิดซื้อใบช้ำฉาเนาะ ตอนนี้แกก็ได้ไปหาหมอแล้วนะคะ ก็คืออาการดีขึ้นแล้วจากเจ็บหัวเข่าที่อาการล้มนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะ ในตอนนี้ใบช้ำฉายังมีอยู่นะคะ โลละยี่สิบบาทนะคะ พี่ๆโลละยี่สิบบาทจ้ะ ค่าส่งก็ห้ากิโล ต่อสามสิบบาทนะคะห้ากิโลค่ะสามสิบบาทนะคะค่าจัดส่งจ้ะ ยังไงก็โทรโทรหาป้าแมวหรือหาป้าเกิดก็ได้นะคะ ส่วนมากป้าเกิดจะไม่ได้รับ ไม่ค่อยได้รับเลยนะคะ พี่ๆเพราะบางทีแกก็วิ่งไปเก็บใบช้ำฉาบางทีก็อยู่ในบ้าน มันไม่มีสัญญาณตรงบ้านแกนะคะ พี่ๆอ่ะป้าแมวฝากเบอร์ป้าแมวก่อนนะคะ นี่จ้ะ เบอร์ป้าแมวนะคะ โทร add ไลน์หาป้าแมวได้จ้ะ วันนี้บอนสีสวยๆนะคะ ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะ มาเริ่มต้นนี้เลยค่ะ ต้นนี้ปราสาททองนะคะ เวลาโตไปเนี่ยจะสวยมากนะคะ นี่อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วแล้วค่ะ นี่ตั้งไซส์แม่พันธุ์มาให้แล้วนะคะ พี่ๆ นี่นะคะ ปราสาททองจะสวยค่ะ เวลากัดสีมาเธอจะสวยออกแดงสวยนะคะ ปราสาททอง มาต้นนี้ยิ่งสวยค่ะ สีมหาโพธิ์ค่ะ อยู่ในกระถาง ห้านิ้วนะคะ สีมหาโพธิ์อยู่ในกระถางห้านิ้วค่ะ ยิ่งโตใบยิ่งใหญ่นะคะ สีมหาโพธิ์ค่ะ สวยมากๆค่ะ มาด้านนี้ค่ะ โวเคโนค่ะ ด่างสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้วแล้วนะคะ พี่ๆ นี่ตั้งไซส์แม่พันธุ์มาให้แล้วนะจ๊ะ นี่นะคะ ด่างสวยค่ะ โวเคโนค่ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะ ขุนรัตนาวุฒินะคะ กัดออกส้มออกมาแบบนี้นะคะ กระถางเจ็ดสิบบาทนะคะ กระถางเจ็ดสิบบาท ด้านนี้ค่ะธิดาสวรรค์นะคะ ใบเขาจะออกเงามันนะคะ สวยค่ะธิดาสวรรค์นะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ ไปเจ็ดสิบบาทค่ะธิดาสวรรค์จ้ะ เลี้ยงนอกตู้ได้แล้วนะคะ มาด้านนี้ค่ะ ในกระถางมีมีสามต้นนะคะ กระถางมีสามต้น ต้นนี้ป้าแมวจำชื่อไม่ได้นะคะ พี่ๆ ต้นนี้ตับจังหวัดนะคะ ตับจังหวัด อะไรเนาะชื่อมันหายไป ตับจังหวัดอะไรจำไม่ได้นะคะ มีมีมีสองจังหวัดนะคะ เนี่ยนะคะ รวมกันไปน่าจะเป็นหนองบัวลำพูไหมไม่แน่ใจนะคะ ทั้งหมดมีสามกระถางมีสามต้นนะคะ อยู่ในกระถาง ห้าห้านิ้วครึ่งค่ะห้านิ้วครึ่งนะห้าจุดห้าค่ะนะคะ ไปเจ็ดสิบบาทนะคะ สวยค่ะ เลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ ต่อมาด้านนี้ค่ะ เทพสายลุงนะคะ เปิดกาบด่างมาสวยมากนะคะ ใบ เดี๋ยวก็ด่างนะคะ ใบนั้นนี่ก็กัดสีออกมาสวยนะคะ คู่ไปกับเล็บมังกรนะคะ เล็บมังกรค่ะเจ็ดสิบบาทค่ะ มาด้านนี้นะคะ เล็บมังกรด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะพี่ๆอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า ค่ะนี่นะคะ ด่างสวยนะเอาไปเจ็ดสิบบาทค่ะเจ็ดสิบบาทนะคะ แล้วก็มาด้านนี้ค่ะ อันนี้ น่าจะเป็นหางหงนะคะ อันนี้ค่ะ หางหงนะคะ เป็นบอนใบไผ่หางหงนะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นค่ะไปเจ็ดสิบบาทนะคะ อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วค่ะ สวยทั้งสองกอเลยนะคะ มาด้านนี้ค่ะ เหลือกระถางเดียวแล้วนะคะ เหลือกระถางเดียวแล้ว ยักษ์วิเภกค่ะ เจ็ดสิบบาทจ้า มาด้านนี้ค่ะ นางเกาสุริยา ในกระถางนี้มีสองต้นค่ะ กัดสีสวยมาแล้วค่ะ เอาไปเจ็ดสิบบาทจ้า มาด้านนี้นะคะ เจ้าสาวนะคะ เจ้าสาวคู่ไปกับนางเกาสุริยานะคะ มีสองต้นนะคะ ในกระถางนี้อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วค่ะ เอาไปเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะ มีสองต้นค่ะ ต้นนี้ค่ะธิดาสวรรค์นะคะธิดาสวรรค์ ตัวนี้น่าจะเป็นพญาดำรงนะคะ ต้นนี้นะคะ คู่ไปกับพญาดำรงนะคะ เจ็ดสิบบาทจ้ะ อันนี้ป้าแมวแก้ไขชื่อนะคะ ที่ป้าแมวส่งไปให้พี่ๆนะคะ เป็นยักษ์อินทรชิตหน้าขาวนะคะ ยักษ์อินทรชิตหน้าขาว เวลากัดสีมาเธอจะออกชมพู ขาวนะคะ ชมพูขาวสวยค่ะพี่ๆนี่นะคะเวลากัดสีมานะคะ จะมีเม็ด เม็ดขาวผ้าอยู่ในในนี้นะคะ จะเป็นใบออกชมพูนะคะ สีเริ่มมาแล้วนะ เหลือกระถางเดียวค่ะป้าแมวให้ไปเจ็ดสิบบาทค่ะ มีกระถางเดียวแล้วค่ะ ยักษ์อินทรชิตหน้าขาวนะคะ ที่พี่ๆสั่งป้าแมวมานะคะ ยักษ์อินทรชิตหน้าขาวค่ะ หน้าขาวกับหน้าทองก็จะจะคล้ายๆกันนะคะ แต่สวยสวยกว่าหน้าทองนะคะต้นนี้นะ สวยกว่าหน้าทองค่ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะ พระโมคคัลลาค่ะ พระโมคคัลลาจะมีกาบนะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นค่ะ เวลากัดสีจะสวยมากนะคะ พระโมคคัลลา เอาไปเจ็ดสิบบาทจ้ะ เจ้าสาวป้ายสวยๆแบบนี้นะคะ เจ็ดสิบบาทค่ะ ด้านนี้เป็นตับจังหวัดนะคะ ตับจังหวัดมุกดาหารนะคะ ป้ายสวยนะคะ สวยสวยค่ะ สวย เอาไปเจ็ดสิบบาทจ้ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะ แม่แม่นี่นะคะ ชายชนของป้าแมวนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่ป้าแมวหยิบให้ดูนะคะ นี่อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะ นี่นะคะ ในกระถางนี้มีสองต้น เนี่ยค่ะ มีสองต้นจ้ะ เอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะเจ็ดสิบบาททุกกระถางนะคะมีอยู่สิบกระถางนะคะมีสิบกระถางค่ะ นี่นะคะแดงแบบนี้เลยนะคะแดงทุกต้นนะนี่นะคะ ส่วนมาด้านนี้เดี๋ยวป้าแมวให้ดูก่อนนะคะเดี๋ยวจะมาดราม่าว่าป้าแมวอีกเนาะนี่นะคะต้นนี้ต้นนี้เขาจะสูงใหญ่แบบนี้ สูงแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ก็มีสองต้นเหมือนกันก็แดงเหมือนกันนะคะ นี่นะแดงเหมือนกันค่ะหลอดใหม่ก็ออกมาแดงนะคะมีสองต้นค่ะเจ็ดสิบบาทเหมือนกันนะคะให้ไปเจ็ดสิบบาทจ้ะ นี่นะคะก็ป้าแมวก็จัดเป็นของขวัญปีใหม่ขอให้ทุกท่าน มีความโชคดีในวันปีใหม่กันทุกท่านนะคะใกล้ปีใหม่แล้วเนาะบางทีท่านก็ไปเที่ยวบ้างก็อวยพรให้ป้าแมวก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ นี่ค่ะหลอดใหม่มาแบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะ ในกระถางมีสองต้นนะคะสองต้นทุกกระถางค่ะ แดงสวยนะคะสวยทุกกระถางค่ะมีสิบกระถางค่ะมีสิบกระถางนะคะ ค่ะไปเจ็ดสิบบาทนะคะแดงสวยๆแบบนี้เลยนี่นะคะชายชนนะคะ ทรัพย์เจริญจะเป็นบอนที่เลี้ยงยากนิดนึงนะคะก็จะเป็นบอนที่โตช้านะคะแม่แม่เนี่ยนะคะทรัพย์เจริญนะคะป้าแมวก็ให้เจ็ดสิบบาทนะคะมีอยู่กระถางเดียวค่ะทรัพย์เจริญนะคะ เหลืออยู่สองกระถางแล้วนะคะ มีสองกระถางนี้แล้วค่ะสวยนะคะ นินไอยาลาค่ะสีมาแล้วนะคะสีกัดมาแล้วสวยค่ะสวยทั้งสองกระถางเลยค่ะ เอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะมีสองกระถางนี้สุดท้ายแล้วค่ะไม่มีแล้วค่ะทำเป็นบอนที่ที่ทำยากแล้วเขาโตเร็วไม่ทิ้งใบนะคะสีสวยค่ะนินไอยาลาจ้ะ มาด้านนี้ค่ะเป็นพระไวยนะคะพระไวย พระไวยคู่ไปกับสีกาญจนาค่ะ สีกาญจนาเนี่ยป้ายสวยนะคะต้นนี้ค่ะเอาไปเจ็ดสิบบาทจ้ะ กวนอูค่ะในกระถางนี้มีสองต้นนะคะเป็นฟอร์มกอแบบนี้ไปเลยนะคะเอาไปเจ็ดสิบบาทค่ะมีสองฟอร์มกอนะคะมีแค่สองฟอร์มกอจ้ะกวนอูนะคะ มาด้านนี้ค่ะมหาชัย มหาชัยเป็นบอนที่ป้ายสวยนะคะ คู่ไปกับ นางกิรินีเทวีค่ะก็ให้เจ็ดสิบบาทนะคะแม่แม่ไปเจ็ดสิบบาทจ้ะ ส่วนกระถางนี้ มีพระไวย ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะพระไวยในกระถางนี้มีสองต้นจ้ะ เอาไปเจ็ดสิบบาทจ้ะ มาต้นนี้นะคะเป็นบอนสวยอีกต้นหนึ่งนะคะต้นนี้ค่ะต้นนี้สวยมากๆนะคะ พระอิศวรปราบไตรจักรนะคะชื่อว่าพระอิศวรปราบไตรจักรจะสวยมากค่ะมีกระถางเดียวค่ะเจ็ดสิบบาทนะคะพระอิศวรปราบไตรจักรค่ะ สีกาญจนาค่ะ ป้ายสวยๆแบบนี้แล้วนะคะ ไซส์แบบนี้ใหญ่ๆแล้วนะคะ อยู่ทุกต้นอยู่ในกระถางห้านิ้วหมดนะคะ หลอดใหม่มาก็สวยค่ะ สีกาญจนานะคะเจ็ดสิบบาทจ้ะมีต้นเดียวนะคะ ต่อมาเป็นสีบุรีรัมย์ค่ะ ในกระถางนี้มีสองต้นค่ะ สีบุรีรัมย์นะคะไปเจ็ดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้ค่ะ ยักษ์สุชาดานะคะ ยักษ์สุชาดา คู่ไปกับสีกาญจนาค่ะ เจ็ดสิบบาทเท่ากันจ้ะ ต่อมาด้านนี้นะคะ พี่ๆปีกนางฟ้านะคะ ในกระถางนี้ปีกนางฟ้าเนี่ยมีสองต้นนะคะ ได้กวนอิมไปอีกหนึ่งต้นนะคะ ไปเจ็ดสิบบาทจ้ะนี่นะคะ ปีกนางฟ้านะคะเจ็ดสิบบาทค่ะ ต้นนี้ค่ะบอนกาบสวยมากนะคะ เป็นบอนกาบที่กัดสีสวยค่ะต้นนี้ค่ะ มีต้นเดียวนะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้วจ้ะเจ็ดสิบบาทจ้ะ ด้านนี้นะคะ หงสุวรรณเวลากัดสีไปจะสวยมากนะคะ หงสุวรรณนะคะ ในกระถางนี้มีสี่ต้นค่ะสี่ต้นนะคะ ไปเจ็ดสิบบาทเป็นฟอร์มกอสวยๆแบบนี้เลยนะคะเจ็ดสิบบาทจ้ะหงสุวรรณจ้ะ มาด้านนี้ค่ะ ต้นนี้ด่างสวยนะคะ ด่างสวย นี่นะคะ อ่าเหลืองด่างเกยชัยคู่ไปกับม่วง บอนม่วงนะคะ ม่วงมงคลนะคะ พี่ๆได้ไปสองต้นนะคะ บอนม่วงอะค่ะ บอนม่วงเนี่ยเวลาโตไปเขาจะเป็น อ่าบอนจะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆใบกลมค่ะ สวยค่ะ บอนม่วงนะคะ ม่วงมงคล เจ็ดสิบบาทเท่ากันนะคะ ในกระถางนี้มีสามต้นนะคะ รวมด่างเกยชัยไปด้วยค่ะเจ็ดสิบบาทจ้ะ ด้านนี้ค่ะกระบี่นายร้อยนะคะ ออกน้องมาแล้วนะคะ น้องด่างสวยนะคะ นี่นะคะ มีกอเดียวนะคะ มีกอเดียวเจ็ดสิบบาทจ้ะ เท้าลำไพค่ะ ในกระถางนี้มีสองต้นจ้ะอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ เท้าลำไพก็เป็นบอนด่างอีกต้นหนึ่งนะคะ เท้าลำไพกับมหาชัยเนี่ย ดูดีๆนะคะ เขาจะคล้ายๆกันนะคะ แม่ๆแต่ว่าใบเขาไม่เหมือนกันนะคะ เท้าลำไผ่นี่เท้าลำไผ่นะคะ เอาไปเจ็ดสิบบาทจ้า มาด้านนี้ค่ะ เป็นบัวหิมะนะคะ บัวหิมะป้ายนะคะนี่ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เอาไปเจ็ดสิบบาทค่ะ ใบนี้มีตำหนิก็ตัดเด็ดทิ้งไปเลยนะคะแม่ๆเพราะว่าไอ้เป็นนี้เป็นไม้ที่สร้างหัวแล้วค่ะ อันนี้เป็นไม้มีหัวแล้วนะคะ อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วค่ะนี่นะคะ เป็นไม้มีหัวแล้วค่ะ เอาไปเจ็ดสิบบาทจ้ะ ค่ะมาด้านนี้นะคะ ในกระถางนี้มีสามต้นนะคะ กระถางนี้มีสามต้นสามหรือสี่กระถางนี้มี โอ้หลอดใหม่ออกมาเยอะเลย ได้ไปสี่ต้นค่ะแม่แม่นี่นะคะ ได้ไปสี่ต้นนะคะ พรหมฤาษีนะคะ ก้านจะแดงนะคะ พรหมฤาษีนะคะ ก้านจะแดงนะ สี่ต้นเนี้ย มันมีอยู่สองกระถางนะคะ นี่นะคะ แต่กระถางนี้ก็ได้สี่ต้นเหมือนกันแต่รวมรวมลูกน้อยไปด้วยนะคะ มีสองกระถางนะคะป้าแมวขอกระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะนี่นะคะ เป็นฟอร์มกอเวลายิ่งโตยิ่งสวยนะคะ พรหมฤาษีจะเป็นบอนป้าย พรหมฤาษีมัคควานสกนิมิตนะคะ จะบอจะใบจะคล้ายๆกันนะคะแม่แม่แต่พรหมฤาษีเนี่ยก้านเขาจะแดงนะคะ มีสองกระถางค่ะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ค่ะ มีป้าแมวส่งอ่าบอนสีไปให้พี่ๆท่านหนึ่งผิดนะคะ ซึ่งท่านสั่ง อ่าปีกกินนารีมาสามกระถางนะคะ นี่นะคะป้าแมวเก็บไว้ให้อยู่นะคะ พี่ๆนี่นะคะป้าแมวเก็บไว้ให้อยู่นะคะ ต้นนี้สวยนะคะปีกกินนารีนะคะ เก็บไว้ให้แล้วนะคะ พี่ๆเอฟบอนสีมาเดี๋ยวป้าแมวจัดส่งให้นะคะนี่นะคะป้าแมวไม่ไม่ไม่ลืมนะคะ ที่ป้าแมวส่งอะไรผิดไปบ้างไปก็ต้องขอโทษนะคะ แต่ป้าแมวก็ เก็บไว้ให้อยู่นะคะ ไม่ได้ขายไปไหนนะคะ ปีกกินนารีนะ ส่วนท่านอื่นๆที่ ยังคิดว่าป้าแมวส่งไปถึงหรือยังโทร add ไลน์มาหาป้าแมวได้นะคะ บางทีทางภาคใต้น้ำยังไม่ลดหรือบางที่ก็ลดแล้วเนาะของก็จะไปรวมอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ แม่ๆมันก็จะเลยกลายเหมือนช้าไปหน่อยนะคะป้าแมวก็ต้องกราบขอโทษไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะเพราะป้าแมวส่งไปแล้วจริงๆนะขนส่งมีปัญหาเขาก็จะส่งให้แม่ๆไม่ได้นะคะ ค่ะ วันนี้ป้าแมวมีบอนสีมาแบ่งปันแค่นี้ค่ะ ชอบบอนสีอะไรของป้าแมว โทร add ไลน์หาป้าแมวนะคะป้าแมวขอขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีจ้า